อ้ายเหล็กฟักไข่ ยาสมุนไพร ของชาวป่าซาไก ลักษณะลำต้นเหมือน เหมือนกลอย มีหนาม มีหัวอยู่ใต้ดิน ชอบ ดิน ดินทราย ดินร่วนปนทรายครับ งอก ที่ชื้นๆ ลักษณะลำต้นจะมีหนาม เป็นเถายาว ปักชำกิ่งได้ โดย เอาข้อลักษณะนี้ไปไปชำตัดไปปักชำได้ ยาสมุนไพรไทย เทียบเท่าสมุนไพรบำรุงกำลังของจีนเลยฮะ ตัวนี้ ค่อนข้างจะหายากนิดนึง ส่วนมากพบเจอ เวลาเราเดินไปชนเถามัน เพราะว่ามันจะมีหนาม บริเวณหัวเข่าเนี่ยเนี่ย มันจะขูด หัวเข่า เดี๋ยวจะขุดไป แล้วก็เอาไป ตัดปักชำนะฮะเอาเถาปักชำ เนี่ยหัวเขาจะอยู่ ในนี้ฮะ นี่หัวเขาจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวจะขุดมาให้ดู